วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมตลาด สัตว์เลี้ยงตรงด้านในสวนจตุจักรนะครับที่ขายพวกสัตว์แปลกพวกกระต่ายก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวเดินไปกันดูกัน เปิดเยอะหรือยังไม่ได้เข้ามาในนี้ก็โหนานแล้วเหมือนกันครับหลายอาทิตย์แล้ว ไม่ได้เข้ามาในนี้เลย ก็ซ้ายขวานี้ก็สัตว์แปลกก็ เปิดเยอะแล้วนะครับ ตอนนั้นมายังไม่มีร้านอะไรเปิดเลย เริ่มเปิดเยอะขึ้น แต่ก่อนเนี่ยสองข้างตรงเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี้ปิดไปเลย เพราะบ้านสัตว์ประหลาดยัง เปิดอยู่นะครับ นี่ขายพวกงูสัตว์เลื้อยคลานครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเปิดเยอะไหม ก็เหมือนจะเงียบๆนะครับ ก็มีร้านหมาร้านแมวสองข้างทางเนี่ยเปิดแล้ว ก็เปิด เปิดเยอะมากเหมือนกันครับจากแต่ก่อนเนี่ย ซ้ายมือปิดหมดเลย นี่ไม่รู้หนูอะไรนะโหตัวเบลอเลย ก็ร้านหมาเปิดแล้วครับ วันนั้นมาหมายังไม่มีเลย วันนี้หมาเปิดแล้ว ก็มีชาวต่างชาติเขาเหมือนดู พวกสัตว์เอ็กโซติกนะครับ ร้านกระต่าย เปิดเหมือนเดิมครับบันนี่วิลล่า เปิดเหมือนเดิม ร้าน ทารันทูล่าร้านนี้โอ้โหเห็นเปิดมานานแล้วนะครับ ก็ขายพวกสัตว์แปลกร้านนี้ สัตว์แปลก เริ่มกลับมาเปิดเยอะเลยเหมือนกันครับ มาดามแรบบิท มีแต่กระต่าย แรบบิทเวิลด์ก็มีกระต่ายยักษ์นอนอยู่ครับตัวเบลอเลย เดี๋ยวลองไปดูซอยอื่นกันมั่งครับ ตอนนั้นมาตรงนี้นี่ยังเป็นแบบร้านโล่งๆว่างๆเลยครับนี่เขาก็ ลงของขายกันแล้ว นี่ลองดูชัดๆมีกระโปรงกระเป๋ามีหมดครับกรงหมากรงแมวของเล่นแมวเนี่ย มีหมดเลยของเล่นแมว
ใช่ไอชาลีวันนั้น
มีหมดครับ เดี๋ยว วนไปดูอีกซอยกันเดี๋ยวให้ดูของก่อนโอเค
ก็วันนั้นก็ยังถามอยู่ทำไมกล่องมันเล็กจังวะ
ตรงนี้ก็ <laughs> เงียบๆไปเลยซอยนี้ เงียบไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่ายังไม่คึกคักนะครับ ยังเงียบๆวนดูอีกซอยครับ ปิดทั้งแถบเลยซอยเนี้ย ตรงนี้ก็เงียบๆไปเลยครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็มีหมาแมวเหมือนกัน ซ้ายขวาเลย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ไม่เหลืออะไรเลยครับ ปิดหมด นี่ก็มีหมา ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยครับข้างในนี้เงียบๆไปเลย เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อครับ เดินมาก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้โทรศัพท์ไปเบิ่งน้องเขา อยากได้โทรศัพท์น้องเขา
มีร้านแมว
อ่ะนอนแม่
มีแมวเล่นกันซนมากครับ
นอนแม่นอนแม่
สวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วว่าตีนอนน่ะ
แต่เหลือร้านเดียวซะแล้วครับ ในนี้ก็จะเป็นพวก อาหารสัตว์ ครับ พวกเนี้ยของเล่นอะไรของหมาของแมวครับ เงียบมาก ในนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวดูซอยนี้ยังไม่ได้ดูกัน สองข้างทางก็ขาย กรง ขายเนี่ยรถเข็นหมาแมวครับ มีกระต่ายแล้ว นี่ก็เหมือนสัตว์แปลกๆครับ มินิซู วันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวไว้ จะเข้าไปสำรวจในร้านฮะ มีร้านแมวอีกร้านครับ อันนี้แมว ร้านแมวเหลืออยู่สองร้านแต่ก่อนมีหลายร้านนะ
เลี้ยงเฟืองของสุดที่นี่ดิสุดยอด
แล้วก็มามาม่าด็อกครับหมา นี่ก็ ก็อุปกรณ์ตู้ปลาแล้วครับ น่าจะหมดแล้วไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ เงียบๆ เดี๋ยวเดินออกกันครับไม่มีอะไรละ
อ่างมันไม่อยู่หลัง อ่างมันอยู่ที่แก้ม
ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ เงียบเหงามาก เดี๋ยวดูบรรยากาศฟ้าฝนเหมือนฝนจะตกเลย ถ้าตรงนู้นก็เดินไปจะเป็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นร้านนก เจ๊หนึ่งก่อน แล้วก็เจ๊เล็กขายนกครับ ไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมา เซอร์เวย์ดูให้ครับ วันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันไปก่อนครับ ก็ถือว่าเงียบเลยนะวันนี้ เงียบมาก ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ ก็ขอจบ survey ตัวตลาดสัตว์เลี้ยงด้านในเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันเลยก็ ตอนนี้เปิด Membership ใครอยากสนับสนุนก็กดตรงคำว่าสมัครในช่องได้ครับ ปุ่มสีน้ำเงิน ก็วันนี้สวัสดีครับ